ข้อดีของการใช้ Kettlebell ออกกำลังกายนะครับคือมันสามารถทำการออกกำลังกายแบบ cardio หรือว่า Circuit Training แบบที่ไม่มีแรงปะทะที่เข่าได้ แล้วก็ได้ใช้กล้ามเนื้อหลายมัดมาก ไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่กล้ามเนื้อที่เอวก้นแล้วก็ท้องทำให้เราเผาผลาญพลังงานเยอะมากในแต่ละเซตก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าวิธีใช้ Kettlebell เป็นการใช้สะโพกเหมือนท่า Hip Hinge แบบนี้ใช้จุดหมุนอยู่ที่เอวเป็นหลักนะครับดังนั้นเวลาทำท่านี้เราจะสังเกตว่าก้นจะถอยไปข้างหลัง แล้วเวลาเกร็งก้นปุ๊บก้นจะมาข้างหน้าครับ สำหรับการเหวี่ยง Kettlebell ที่ถูกต้องนะครับเริ่มจากการยืนขากว้างประมาณเท่าหัวไหล่หรือกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับจากนั้นค่อยๆเกร็งก้นและแกว่งแขนก่อนให้มันขึ้นมาช้าๆนะครับเพื่อเรียนรู้ว่าโมเมนตัมหรือว่าการเหวี่ยงเนี่ยเป็นอย่างไรเราจะไม่ได้ใช้แรงหัวไหล่อย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดใช้แรงหัวไหล่อย่างเดียวมันจะกลายเป็นท่า front raise ซึ่งได้เฉพาะหัวไหล่ด้านหน้าแบบนี้ครับจุดที่สำคัญที่ต้องเกร็งนะครับตอนที่เหวี่ยงขึ้นมานะครับคือต้องเกร็งก้นจากนั้นหายใจออกอย่างรุนแรงพร้อมกับเกร็งหน้าท้องนะครับทำให้เกิดแรงเหวี่ยงจากเอวและตัว Kettlebell เนี่ยจะเหวี่ยงขึ้นมาเองครับทีนี้พอเหวี่ยงขึ้นมาแล้วนะครับตอนขาลงเนี่ยให้ปล่อยน้ำหนักลงไปเลยนะครับไม่ต้องเกร็งแขนต้านมากและทิ้งก้นไปด้านหลังนะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือหลังห้ามงอจะเกิดอาการปวดหลังได้นั่นเองครับข้อระวังอีกข้อหนึ่งนะครับเราอย่าเงยหน้านะครับเนื่องจากว่าทำให้กระดูกสันหลังของเรานั้นนะครับมันงอขึ้นมาทำให้กล้ามเนื้อคอนั้นเกร็งโดยที่ไม่มีความจำเป็นนะครับอาจจะเกิดอาการเมื่อยคอหรือปวดหัวได้ครับการเหวี่ยงขึ้นเนี่ยระวังนะฮะอย่ายักไหล่ขึ้นมานะครับพยายามผ่อนคลายหัวไหล่เล็กน้อยนะครับและใช้ก้นนะครับเป็นตัวเกร็งออกแรงนะครับไม่ใช่ใช้หัวไหล่ถ้าเรายักหัวไหล่แบบนี้ปุ๊บเราจะได้กล้ามเนื้อหนอกคอนะครับจะทำให้เราเมื่อยช่วงบริเวณคอบ่าไหล่มากโดยที่ไม่จำเป็นครับทีนี้ตอนที่ขึ้นมาสุดแล้วนะครับสิ่งที่ไม่อยากให้ทำเลยคืออย่าขึ้นมาแล้วแอ่นสะโพกไปด้านหน้ามากเกินไปนะและเหวี่ยงขึ้นสูงเกินไปนะครับมันจะทำให้เราต้องแอ่นหลังจะทำให้น้ำหนักไปตกอยู่ที่ช่วงกระดูกสันหลังของเรามากเกินไปและอาจจะทำให้ปวดหลังได้ครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับการหายใจของ Kettlebell swing นะครับตอนที่เหวี่ยงขึ้นเกร็งท้องหายใจออกนะครับตอนที่ลงหายใจเข้าหายใจเป็นจังหวะซึ่งการทำ Kettlebell swing นะครับสามารถเล่นได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ AMRAP นะครับหรือย่อมาจาก as many reps as possible หรือว่าทำจำนวนครั้งมากที่สุดในเวลาอันจำกัดเช่น หกสิบ วินาทีหรือ สามสิบ วินาทีเป็นต้นครับหรือจะทำเป็นเซตเซตละ สิบถึงยี่สิบ reps นะครับ แล้วก็ทำ ห้าถึงสิบ เซต แล้วแต่ที่เราต้องการครับ หรือแบบสุดท้ายนะครับ สามารถนำมาทำเป็น Circuit Training ควบคู่กับท่าอื่นได้นะครับ เช่นทำท่า burpee ก่อน จากนั้น Kettlebell swing แล้วก็จากนั้นต่อด้วยการกระโดดตบ หรือว่ากระโดดเชือกเป็นต้นครับ สุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ไม่มี Kettlebell ที่บ้านนะครับ สามารถใช้อุปกรณ์อื่นได้ เช่น ดัมเบลนะครับ สามารถทำท่า dumbbell swing ได้คล้ายกันเลยนะครับ หรือว่าสามารถใช้ plate น้ำหนักนะครับที่มีรูเอาไว้จับ หรือมีอุปกรณ์แบบอื่นมากมายนะครับ เช่น clubbell นะครับ ตรงนี้มีน้ำหนักอยู่ประมาณ เจ็ด กิโลนะครับ ก็สามารถเหวี่ยงเพื่อสร้างความแข็งแรงของข้อมือได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือท่า Kettlebell swing นะครับ หรือการสวิงอุปกรณ์ต่างๆ โดยที่สามารถเอาไปทำเป็นท่าสุดท้ายของการ work out หรือวันไหนที่ฝนตกอยู่ที่บ้านแล้วไม่มีอะไรจะเล่นนะครับ สามารถเล่น Kettlebell อยู่ที่บ้านได้ครับ